ที่มหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับตึกเก่าซึ่งตั้งอยู่ท้ายสุดของวิทยาเขต ตึกนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป หลังจากเหตุการณ์นักศึกษาคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน เรื่องเล่าว่าในคืนวันพฤหัสที่ฝนตก หากใครเดินผ่านตึกนั้นตอนเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆดังมาจากชั้นบนสุด และถ้าหยุดฟังดีๆ เสียงนั้นจะค่อยๆชัดขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิงที่ร้องเรียกหาใครบางคน นักศึกษากลุ่มหนึ่งไม่เชื่อในเรื่องนี้จึงท้าทายลองเดินไปที่ตึกตอนกลางดึก ในขณะที่พวกเขายืนฟังเสียงฝนอยู่หน้าตึก เสียงสะอื้นก็เริ่มดังขึ้นจากชั้นบนสุดจริงๆ พวกเขารีบวิ่งหนีออกมา ทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลัง วันต่อมา หนึ่งในกลุ่มนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และห้องของเขาก็พบรอยเท้าเปียกน้ำ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไป หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในตึกนั้น